สวัสดีสวัสดีทุกคนนะสวัสดียามแดงๆนี่ก็สิ้นให้อาหารไก่นะนี่ก็ใม้อไก่ทุกคน เบิ่งไข่บอลว่ามีไข่บอนมือนี้มีไข่อยู่บอลเน่ยเ้มือนี้มีรมมประมาณนักก้นจนะทนอ่ะเฮ้ยผีไม่อยู่ผีเนาะนี่แหละร่วมกันในสองวันประมาณสองวันเก่าหน่วยมนันหาว่าในสี่ กุกุกุ <coughs> okay, okay, <no>, you know. <coughs> <coughs> คือเก่าเนอนตุกพนเนะยกหัวมาไ่ก็คือวมาสองสี่หกแปดเก่าเก่าหนอนตะกคนนะคือว่าใส่ไรอยู่นะโอ้โอ้ครสิแตก เกลือไก่เด๋วเขาจะเก็บไปนะทุกคนเนะะาะย้ำใหยอาหารไก่เนะ็าจะเจกลือก็จะขายเนาะส่วงเนี่นย็ยังรอของมาส่งนะทุกคนเนาะอาหารถอด กินน้ำกันดีีเนาะกินน้ำกันยัง่สมาตีกันเองไก่ไข่ห่าโตสมบูรณ์เลือสีโตนะทุกคนนะไข่หมื่นสามหน่วสนนยสี่หน่วยนะ องผูครับเขาสิคุณทับกับบ่ได้ สั่งตะก,การนะทุกคนนะตะก,การกระตา้ันมากทาั้งทางบ่าอย่างสปีกแย์ให้ทุกคนเก็ตกใจเธอก็เทปป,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 ป่าผ่าแบบนั้นเลย กูป่าก็ได้กินทุเรียนนะวะกินเห่อเพื่อนเมื่อกี้คนโทรมาเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาส่งของก็ได้ได้พักคลิปไปแปบ๊บนึงเนานะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็มาถ่ายใหมนะ่เนาะทุกคนเ <c oughs> พราะว่าเขาใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะทุกคนเนาะเพิน่นโทรเขามากก็ได้ ตองตัดนะตัวนี้ตัวคุ้ม Mari no. <laughs> Mari กาินมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนาคลิปหน,หน,า,พน,หนาพอกันไหมไปบายทุกคนเอาสืดดดนะ้อตวอะอ้สีตางเออนี่เดี๋ยเสื้อตัวสีตางเดี๋ใส่นี่นะทุกคนนะสีตางใครยังกันใครขาวกัน ใช้ว้ยเต่าค้ไม่กินหมหน่วยใช้สามหน่วยอชุนนนอหน่วยเนี้ยเนาะขาเนาะพอคนโอ้วพอคนด้ยใส่บรงนี้หวบวไฟแน่บันทอขวาวนไฟตนี้าปลอยแม่

โอเซฟไปรางไปมือก่อนเซฟเซฟคุกกี้ก็ผิดชอบกินกนกับกรเนี่มเมนเขาพลา ใส่สุดๆนะทุกคนนะ Circuit เสร็ขจขวบพัดขวมาใส่ยั่ไงอเดแล้วเสร็ขวมาใส่พอวหใส่เองกาจนใส่เด้ใส่เอีกกินโมกัดคนเดียวอือพอเดี๋ยวไปเกทีนอกตัวกอบตัวกอลเสร็ดใช่้ว xe được. xe xe đẹp anh Say được. Say đẹp bộ được. này được. anh được. Say được. Say được. Say được. chân được. Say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 

พ,พัดทพไทยกรพัดไทยอ้าองนี้กระพัดมีก่กัวทุกคน